สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำปลาดุกย่างค่ะเหลืองๆกรอบๆเลยกับน้ำปลามะม่วงซอยนะคะคุณผู้ชม วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะมันเข้ากันมากเลยปลาย่างกับน้ำปลามะม่วงซอยเนาะเดี๋ยวทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์ได้ปลาดุกมานะเนี่ยให้แม่ค้าเขาผ่าทำมาเรียบร้อยแล้วนะเราจะทำปลาดุกย่างกันค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากเมย์ก็จะล้างขาวเกลือก่อนนะ ล้างเกลือให้ทั่วๆเลยค่ะ ให้เมือกๆเขาออกให้หมดนะ อันนี้เป็นปลาดุกซื้อมาจากตลาดนี่แหละคุณผู้ชมไม่ใช่ปลาดุกนาถ้าปลาดุกนาคงจะอร่อยกว่านี้เนาะ แต่อันนี้ก็อร่อยอยู่ค่ะ ล้างให้สะอาดนะให้เมือกๆกันหมดไปเลย เมย์ก็จะล้างสัก 2-3 น้ำนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เนี่ยล้างให้เขาสะอาดอย่างนี้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปหมักกันค่ะก็เราก็จะหมักด้วยรสดีนะคะ ผงปรุงรสนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้คุณผู้ชม นี่ค่ะเททั่วๆ นี่นะคะ ทาค่อยทั่วๆปลาอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ที่เราชอบ นี่ ใส่แค่นี้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้ได้มาจากแม่ค้าที่เขาขายปลาย่างเลยนะ นี่เขาบอกว่าหมักไว้อย่างนี้ค่ะเมย์ก็ลองทำแล้วก็อร่อยดี แต่ว่าเราจะต้องหมักไว้หน่อยนะเมย์จะหมักทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาย่างกันค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมคะเมย์ก็หมักเป็นเวลา1 ชั่วโมงแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะมาย่างกันนะ ปลาดุกเราก็จะซึมซับน้ำ ซอสกับผงปรุงรสที่เราหมักไปเนาะ เดี๋ยวแม่ไปใส่เตาอบก่อนนะคะ นี่ค่ะแม่ก็จะมาย่างในฝาอบลมร้อนนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ20 นาทีนะคะ มันเก่าแล้วเนาะมันไม่ค่อยเห็นเลขแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาย่างกันไปเลยนะคะ เรามาดูอีกทีตอนเขาเหลืองแล้วนะคะคุณผู้ชม ระหว่างที่เรารอ ปลาเราสุกนะคะเราก็จะมาทำน้ำปลานะคะเป็นน้ำปลามะม่วงซอยเนาะ ก็จะมีมะม่วงมีหอมแดงนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมเนาะที่เราจะใส่นะคะ ก็เดี๋ยวเมย์จะปอกมะม่วงก่อนเลยเนาะ มะม่วงเนี่ยเป็นมะม่วง อ่อนๆแบบนี้นะกรอบๆสดๆเนี่ยจะอร่อยมาก นี่ค่ะ เราทำเขาเป็นเส้นๆนะคะ จะใช้ที่ ปอกผลไม้แบบนี้ปอก ซอยแบบนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมหรือว่าจะใช้มีดก็ได้นะแล้วแต่ที่เราถนัดเนาะ แต่ไม่อยากให้เขาเป็นเส้นเล็กๆอะค่ะ เส้นบางๆ โอเค กระเทียมก็ เนี่ยค่ะบ้านๆเลยเรามีกระเทียมอะไรในบ้านก็ใช้ค่ะกระเทียมกลีบเล็กกลีบใหญ่ใช้ได้หมดเลย ก็จะได้ความหอมของกระเทียมนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่บ้านแม่เอ๋ทำนะ ก็ของใครถ้าเกิดว่า ใส่หอมไม่ใส่กระเทียมใส่กระเทียมไม่ใส่หอมอะไรก็แล้วแต่เราอีกทีนึงเนาะคุณผู้ชมเนาะ ก็เอาเป็นว่าอันนี้แม่แบ่งปันสูตรที่บ้านแม่เอ๋ แล้วกันนะคะ ปลาดุกย่างเนี่ยกินกับน้ำปลามะม่วงนะเป็นอะไรที่อร่อยมากๆค่ะคุณผู้ชม หอม พอดีแม่เอ๋ไม่วันนี้หอมเล็กหมดนะแต่หอมแบบนี้ก็ใส่ได้คุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดทีนี้เราก็จะมาซอยบางๆนะคะ คือก็ไม่บางมากแล้วเนาะก็ประมาณนึงแหละค่ะ นี่นะคะ ได้กระเทียมแล้วเนาะก็ใส่ไว้บนมะม่วงเลยค่ะ หอมเขาใหญ่เนาะเราก็ตัดให้เขาเล็กหน่อยนะคะเพื่อสะดวกในการรับประทานนะคะ ซอยบางๆ เมื่อเราทานปลาเนี่ยก็จะได้ เอาขึ้นไปกับปลาเลย ในหนึ่งคำน่าจะมีหอมมีมะม่วงมีกระเทียมมีพริกอะค่ะ โอเค จากนั้นนะคะเมย์ใช้พริกสดค่ะใครใช้พริกแห้งก็ได้นะพริกแห้งก็หอม พริกสดก็ได้ค่ะอันนี้เมย์ แช่ช่องฟิตไว้นะ เนี่ยหั่นเขาเป็นชิ้นๆก็ไม่เผ็ดมากนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดใครไม่กินเม็ดพริกอะค่ะถ้าเกิดกินพริกก็จะเผ็ด อย่างเด็กๆเนี่ยก็ทานได้สบายเลย วันนี้เมย์ซื้อปลาดุกมาเนี่ย3ตัว75 บาทค่ะโลละ70ก็เท่ากับว่า3ตัวเนี่ยตัวละ25 บาทเนาะเวลาซื้อปลาดุกย่างแล้วคุณผู้ชมคะแพงอะ ตัวละ60-70เนาะ ก็เลยซื้อมาย่างเองเลยพอดีว่าไปแล้วมันหมดแล้วด้วยไอ้ที่ย่างไว้แล้ว ใส่ในมะม่วงเลยนะ ปลาดุกย่างจะอร่อยก็ตรงน้ำปลาพริกมะม่วงนี่แหละคุณผู้ชม นี่ค่ะ เมย์จะใส่ผงชูรสนะคะใครไม่กินไม่ต้องใส่นะ มากน้อยแล้วแต่เราเลย แล้วก็จะตัดน้ำตาลนิดนึง นะคะไม่ให้เขา เค็มโดเปรี้ยวโดเนาะ จากนั้นนะคะมะม่วงอ่ะเขาเปรี้ยวแล้วก็จริงแต่ว่า เมย์จะเพิ่มน้ำมะนาวหน่อยนะเพื่อให้เขามีความจี๊ดจ๊าดนะคะคุณผู้ชม แต่ก็ไม่เอาแบบเปรี้ยวน้ำมะนาวจนเปรี้ยวมากเนาะ ค่ะมะนาวครึ่งลูก ช่วงนี้มะนาวแพงนะก็กินมะม่วงก็ได้คุณผู้ชมแล้วก็ถ้ามาทำเมนูเนี้ย มะม่วงโอเคเลย ใส่น้ำต้มสุกนะคะ นิดหน่อยนะ เพราะว่าไม่งั้นใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียวจะเค็มมาก แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็เดี๋ยวน้ำมะม่วงนะเขาก็จะออกมาอีกคุณผู้ชมน้ำจากมะม่วงอะ คนให้ทั่วๆเข้ากันเลยค่ะ หอมหอมมะม่วงสดๆ มะม่วงอะไรก็ได้คุณผู้ชมยิ่งอ่อนๆนะแม่ยิ่งชอบเลย บางคนอาจจะชอบหัวเหลืองเนาะที่มันก็จะมัน อันนี้มันจะเปรี้ยวพอดีเลย เนี่ยแล้วชิ้นเล็กๆนี่นะตักคำหนึ่งแบบนี้โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึง ความเค็มเนี่ยแล้วแต่เราต้องการนะคุณผู้ชมไม่ดราม่าว่าเค็มไม่เค็มเนาะเอาที่เราชอบเลยค่ะ นี่ค่ะได้แล้ว น้ำปลามะม่วงของแม่เอ๋ คุณผู้ชมก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็พลิกกลับอีกด้านนึงนะคะย่างให้เหลืองทั้งสองด้านเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมปลาดุกย่างของแม่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะคุณผู้ชมเขาก็จะกรอบๆนะคะ มันก็จะไม่ได้เหลืองมากเนาะนี่ดูกันใกล้ๆน้ำปลามะม่วงซอยนะคะ ปลาดุกหอมๆย่างกรอบๆเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะลองทำดูนะคะปลาดุกย่างไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ หมักอร่อยอร่อยเนาะหอมๆกินกับน้ำปลามะม่วงซอยนี่เข้ากันมากๆเลย ลองทำดูนะคะคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ